สวัสดีครับคิวแสนดีครับ ปามาเล่นเกมให้ดู เข้าไปดูในเกมกันเลย ขอให้อภัย ตั้งใจจะลูกผู้ชาย แต่ให้เธอตาย เธอเติมเติมได้ไม่รู้ เติมนักเติมมากจนทุดหัวใจ เต้นเต้นได้ไม่รู้ เข้าไปดูในเกมกันครับ หรือว่า ระดับหนึ่งกับเทพกันไหนครับ ก็ไปดูในเกมครับ
Welcome to Arena of Valor.
แหลกอีกแล้วทุกคน
Prepare to engage.
แหลกอีกแล้ว เข้า เกมมาแหลกเลย
Just one night. I can't work like this.
ตอนแรกก็ต้องฟาร์มก่อนครับ จะได้มีเงินไว้บวก
Prey acquired.
สร้างฐานได้
I'll make them a First blood.
เช็คมันบอล ไม่ใช่เอฟิกเหรอ อะไรนะ เจโอเมน
An enemy has been defeated.
My blade cuts. My blade quivers. It's over. Time to die. They acquired it.
An enemy has been defeated. Retreat.
อย่าแหลกดิ เล็บโหดเลย วันละมัน ปีเตอร์เอามันปีเตอร์ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยนอนเลย โดนน้องเนยไหลไปนอนเลยครับ นอนกับดินนะอย่างนี้
Death, you never see it coming.
เอามาเล่นเอามันเอาเล่น พี่เล่นเอามาพี่เล่น เอาเลยเรียบร้อย ล้มไปสอง ล้มไปสองตัว
I am a shadow.
Onslaught. An enemy has been defeated.
อยากแย่งบัฟผมเหรอแวน ไม่ง่ายหรอกไม่ง่ายหรอกแวน ไม่แย่งบัฟผมไม่ง่ายหรอก
Bloodbath.
One night
An enemy has been defeated.
can't look like this. They acquired it. My blade.
Ultimate. Team has destroyed a tower. Dominating. You have defeated
นวดแบบ ก็มาดิครับไหลหมดครับไหลหมดไหลหมดใครมาก็ไหลหมดครับล้มหมดครับมาไง
No one left alive.
ห้าหนึ่งก็เอาไม่ลง เราตามตีป้อมต่อครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อฝากไว้นะ
My blade
ฟาร์มก่อน
Your team has destroyed a tower.
เราต้องฟาร์มให้มันเยอะครับ ให้ฟาร์มเราก็ไม่เก่งนะเราต้องฟาร์มครับจะเก่งขึ้น
Legendary! Double kill!
เล่นตีป้อมอันเล่นตีป้อมหน่อย
An enemy has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
พี่เล่นของเราก็เก่งเหมือนกันนะพี่เล่นของเราไม่ธรรมดา
Your team has destroyed a tower. Bloodbath! Legendary!
Hush now.
Double kill! Yeah! Shut down! Shut down! Team has destroyed a tower. Bloodbath!
All right, I'm ending this now.
Ultimate!
ก็มาครับมาครับมาครับมาเลยครับขาป้อมขาบ้านได้หมดครับ
Destroyed a tower.
ได้หมดครับโอ้เกือบโดน
Shut down!
โอ้โดนป้อมยิงตายเลยโอ้ป้อมยิงแรงครับแต่กดปีเตอร์คาบ้านนั่งหน่อยกดไม่ได้มันไปเติมเลือดได้ก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้ตามเพื่อนข้าได้ไหม
An enemy has been defeated.
ล้มไปที่
Your team has destroyed a tower.
บอกแล้วอย่าวิ่งตามเพื่อนข้าก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
Ultimate.
มาอย่าห้าวอย่าห้าวไอ้น้อง
Double kill.
ฝั่งโน้นน่ะอย่าห้าวฝั่งโน้น
I'm here for you. It's over. Time to die.
ฝั่งเราห้าวได้ไม่เป็นไร
Bloodbath! An enemy has been defeated. Double kill.
Just one knife? I can't work like this.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมกดกาบ้านให้ดูครับ ว่าทั้งหมดแค่ไหนครับ
My blade cuts
เดี๋ยวหมุนหมุน ให้
Your team has destroyed a tower.
หายแหลกก่อนครับไม่ใช่จับหายแหลกครับมา หายแหลกแล้วจัดไปครับ ได้หมดครับได้หมดได้หมดได้หมดครับโอ้ยได้หมดครับไหลไหล
An enemy has been defeated.
ไหลยาวไหลยาว ได้หมดครับได้หมด
You have defeated an enemy. Double kill.
ไหนไหนแล้วไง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 ตายหมดครับ โอ้ย
Ultimate.
อะไรมันโหดกันนี่ เออ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบ คลิปนี้กดรับไลค์กดกระดิ่ง กดรับ ตับตะไคร้ให้คิวแสนดีเลยครับ อันเลนได้ เอ็ม พี พี อันเลนได้ที่หนึ่ง คิวไปแปดตัวตายหนึ่ง อันเลนคิวไป สิบหกตัวตายสอง ไม่ได้ช่วยเพื่อน ยังดีครับ ดูทุกคน ฝ่ายตรงข้ามโดนกระทืบป่ะ ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้เยอะเลยโดนกระทืบ โดนข้างเราลุมเรียบร้อยเลย ฆ่าได้นิดเดียวข้าง ข้างคนอื่น ผมจบคลิปไปตอนนี้ครับ คอยดูคลิปหน้าครับ ไปละบ๊ายบาย